บ้านฮาเฮ
ตอนชุดอุปกรณ์จัดเก็บสำหรับตู้เข้ามุม
โดย Modern Form Home Decorative
โอ้ย
ใครบวชเหรอคะ
โอ้ยไม่ได้มีใครบวชครับ แต่พี่สองคนยังหิวจะตายอยู่แล้ว มีอะไรกินบ้างคะ
วันนี้ตั๊กกำลังจะทำสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศค่ะ
โอ้ยสปาเกตตี้อ่ะของโปรดพี่เลย แต่พี่หลุยเนี่ยเขาไม่ชอบทานสปาเกตตี้ พี่หลุยเขาชอบกินสปาพิตตี้
สบายสบายกดจุดกดจุด เฮ้ย บ้าเหรอ ผมเนี่ยไม่เคยไปนวดอะไรแบบนั้นครับธรรมะธรรมโมสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน
สวดมนต์เหรอสวดว่าอะไรครับ
พุทโธธรรมโมสังโฆหนองโพ ล้อเล่นล้อเล่นพูดว่าเดี๋ยวจะต้มเส้นสปาเกตตี้แล้วไหนหม้อล่ะครับ
นั่นสิคะตั๊กหาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่รู้อยู่ไหน
เอ๊
หม้อเหรอ เมื่อวานที่เห็นพี่ตุ้มเนี่ยเขามาทำอาหารเขาอาจจะเปลี่ยนที่เก็บหม้อก็ได้นะ เราช่วยกันหาดีกว่าตรงไหนมี
อ่า
อืมนะ โอ้ยได้กินไหมเนี่ยหาจนทั่วเลยไม่เจอเลยครับ
เฮ้ย ไม่ใช่หม้อเปล่า
ฮะ
โอ้โห นี่หลบอยู่นี่เองให้ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยว่าไอ้ตู้เนี่ยมันจะสามารถเก็บของได้อย่างแบบว่าเป็นระเบียบมากอะแล้วแบบซ่อนแบบมิดชิดเลยอะ
ใช่
นี่มันครัวมหัศจรรย์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหดูจากมุมแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีชุดจัดเก็บอุปกรณ์ที่เก็บได้หลากหลายดูดิมีทั้งหม้อทั้งกระทะอะไรต่างๆเนี่ยมุมนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นมุมบอดเลยนะ แต่ทำให้กลายเป็นมุมทองได้
โอ้โหเนี่ยเปรียบเทียบได้ดี
ใช่ค่ะอืมตั๊กอยากรู้ข้อมูลจังเลยค่ะ อุปกรณ์ดีๆแบบเนี้ยอยากไปไว้ที่บ้านจัง พี่หลุยส์พอจะมีข้อมูลให้ไหมคะ
อ่าไม่ได้ แต่ว่าเพื่อนพี่ได้ อย่าลืมคนนี้ไปสิครับนั่นคือมิสเตอร์โฮมขอเชิญมิสเตอร์โฮมครับ
ได้เลยมาดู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 ปิ้งดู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 
สวัสดีครับทุกคนอยู่ทางนี้ครับ
เฮ้ยโอ้ยเอามิสเตอร์โฮมสวัสดีครับ
ไม่ปิ๊งปังเลยเหรอ
อ๋อ ออกกำลังกายครับผม ช่วงนี้อ้วนไปหน่อย นี่มีปัญหากันอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยากรู้ลักษณะการใช้งานและความพิเศษของตัวอุปกรณ์ PK Magic Comfort ชุดอุปกรณ์จัดเก็บสำหรับตู้เข้ามุมใช่ไหมครับ ไม่มีปัญหาครับผม
บ้านฮาเฮ
ตอนชุดอุปกรณ์จัดเก็บสำหรับตู้เข้ามุม
โดย Modern Form Home Decorative
หืมใครจะไปคิดล่ะคะ ว่าจะมีอุปกรณ์ดีๆ ที่สามารถทำให้พื้นที่มุมตู้ที่เราเคยมองข้ามและเป็นปัญหาเนี่ย เกิดการใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า
เออ
ใช่แล้วล่ะครับน้องตั๊ก PK Magic Comfort จะช่วยให้สามารถใช้พื้นที่ภายในมุมตู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับผม
ว่าว่าไอ้ชุดอุปกรณ์จัดเก็บเนี่ยมันรับน้ำหนักได้ขนาดไหนครับ
หมดห่วงไปได้เลยครับ เพราะชุดอุปกรณ์รับน้ำหนักได้มากถึง สามสิบห้า กิโลกรัมเลยล่ะครับ
จะมีอะไรดีกว่านี้อีกเนี่ย มุมตู้ใช้ประโยชน์ได้ แถมตู้ยังร้องเพลงเพราะอีกต่างหาก
อืมอืม
อะไรตู้ร้องเพลงได้ไงครับไม่มีหรอก
อ่าฮะ
ก็ตู้เหล็กไงคะ สาวบางโพนั่นโก้จริงๆ สาวบางโพนั่นโก้จริงๆ
เฮ้ย
เฮ้ยก็เขินไปเขาด้วย
โอ้
พี่ว่าน้องยืนสวยๆทำอาหารพี่กินน่าจะ
คนละ
work กว่านะครับ
คนละตู้ครับคนละตู้ไม่ใช่ตู้ดิเลกครับ
เออ
ก็อยากหาบ้างอ่ะ
แหม เออต่อดีกว่าครับมิสเตอร์โฮมครับ
อาสาวบางโพนั้นโก้จริงๆ
เฮ้ยโอ้โหนี่อีกคนนึง
อืม
ล้อเล่นครับผม ความพิเศษอีกอย่างของ พี เค Magic Comfort ก็คือ ดีไซน์ที่สวยงามทันสมัย ชุดตะแกรงทรงเหลี่ยมดีไซน์สวย มีขอบกันตกสีเงินด้าน พื้นผิวถาดเคลือบด้วยสารกันลื่น จึงมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยเลยว่า เมื่อดึงเปิดใช้งาน ภาชนะต่างๆ จะไม่กระทบกันจนเกิดเสียงดัง หรือตกหล่นลงมาแตกหักแน่นอนครับผม
โอ้โหได้ยินอย่างนี้เนี่ยอยากจะลองเปิดดูแล้วล่ะครับมิสเตอร์โฮม
เชิญเลยครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายเลยล่ะครับ
ได้เลยครับขอเปิดหมวกมิสเตอร์โฮมเล่นก่อนนะครับ
โอ้
เฮ้ย
เปิดอันนี้
ย
ไม่เปิดอันนี้
โอ้ย ทำไมแกล้งกันอย่างนี้ล่ะครับ
บ้านฮาเฮ
ตอนชุดอุปกรณ์จัดเก็บสำหรับตู้เข้ามุม
โดย Modern Form Home Decorative
โอ้โห มิสเตอร์โฮมก็แอบฮากับเขาด้วยนะครับเนี่ย เขาให้มาแก้ปัญหา ก็มาเต้นโชว์ซะงั้น เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าครับ
วิธีการใช้งานก็แสนง่าย เพียงแค่เปิดตู้แล้วดึงที่บริเวณมือจับของชุดอุปกรณ์ ด้วยรูปทรงของมือจับที่มีขนาดกระทัดรัด จะช่วยให้ดึงอุปกรณ์ออกมาใช้งานได้อย่างสะดวกสบายครับผม
อื
อุ้ยมือจับนี่กระทั่งกระทัดรัดแข็งแรงใช้งานง่ายชอบมากเลยครับ
ม ใช่แถมดึงออกมาครั้งเดียวเนี่ยทั้งถาดคู่หน้าและคู่หลังเนี่ยก็ออกมาพร้อมกันอีก
ครับ อืม
สะดวกจริงๆ
ใช่แล้วครับ ถาดคู่หลังยังมีความพิเศษอีกนะครับ คือสามารถดึงเลื่อนออกมาด้านหน้า ช่วยให้ไม่ต้องเอื้อมมือเข้าไปหยิบของที่อยู่ด้านในครับ
อ๋อไม่ต้องควานหาเลยเนาะสะดวกมากๆและอีกอย่างหนึ่งคือปกติถ้าเกิดเขาจะติดตั้งเนี่ยเขาต้องติดตั้งที่บานซ้ายหรือบานขวาครับ
ใช่แล้ว
อ๋อ สามารถเลือกติดตั้งได้ทั้งบานเปิดซ้าย และบานเปิดขวาครับ เพราะเรามีอุปกรณ์ให้เลือกใช้ตามความต้องการเลยล่ะครับ
โอ
โอ้โห้สะดวกสบายอย่างนี้เดี๋ยวต้องจับใช้ที่บ้านสักชุดนะครับ
ย
อืม ขอบคุณมากนะคะมิสเตอร์โฮมหมดข้อสงสัยสักที
ยินดีให้บริการครับผม มิสเตอร์โฮมาปัญหาหมดครับ ไปก่อนนะครับ ต้องไปอธิบายคนอื่นต่อที่ Home Decorative สาขา ซี ดี ซี อะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับพี่ทองครับไม่หายตัวไปเหรอฮะ
ต้องเก็บพลังไว้อะครับ เดี๋ยวพลังหมด
โอ้
โอ้
งานใหญ่แล้วครับพี่ทองจากนี่ก่อนถึงปากซอยนะครับสองกิโล
ฮะ จริงเหรือครับเนี่ย
มอไซค์รับจ้างก็ไม่มีด้วยโชคดีนะครับ
สวยแล้วเรา พลังหมดแน่ๆเลย ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
แย่จัง
เออหนักหัวนะท่าทาง โอ้โห น่ากิน
น่ากิน
สปาเกตตี้เหรอคะ
แต่เองอ่ะ
บ้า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 กินไปเลยค่ะไม่ต้องมาแซวเลย
พี่บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าสปาเกตตี้ชามนี้เนี่ยเรียกว่าต้องคุ้มค่าเหมาะสมกับการรอคอยแสนนานของเราสองคนงั้นเรากินกันเลยนะครับเอาเลยอย่าไปเหลือ
เอาเลย อืม
นี่นี่นี่มาเดี๋ยวกินเลยให้เกียรติน้องหน่อยโอ้
ไม่อร่อยเหรอคะ
เอากินเข้าไปสิ อืม บอกได้คำเดียวเลยจะว่า มาก ถังขยะใกล้สุดอยู่ไหนฮะจะไปอ้วกโง่
อุตส่าห์ทำสุดฝีมือเลยกินเองก็ได้ อือหือ ชัดเลยพี่อีฟ พี่หลุย รอด้วย